นี่เพิ่นกำลัง กำลังจะ ลงตาข่ายนะครับ วิธีการครับ มาพบมาพ้อกันอีกแล้วกับบ่าวออดนะครับ คนหนุ่มรุ่นใหม่ไฟแรงเช่นเดิม
สวัสดีครับ
<laughs> นี่ครับกำลังขึง
มาครับซอยกันล่องตะไคร้บาดเนี่ย
อ่ากำลังลงตาข่าย ใส่ลวดบ่บ่าวออดเด้
ใส่ลวดครับผม
คันเฮาบ่ใส่ลวดมันเป็นได้ใดก็
หันใส่เสื้อขาดไว้ครับ
ขาดไว้ นี่นะครับวิธีการ
เก็บบ่คันเนอะพอ
อุ
ทำบ่สิ้บเมื่อ
ย
ผ้าขาดครับ
หมักแตงครับพี่น้องครับ ผ่านไปนะครับอาทิตย์ อาทิตย์กว่า นี่ สวัสดีครับพี่น้องครับนะครับเมื่อนี้หนุ่มนาโนนพาเลาะนะครับก็ได้เดินทางมาทั้ง สวนเสรีนะครับเมื่อนี้ อัปเดตนะครับว่าทางสวนเฮา เพิ่นสิมีกิจกรรมอย่างแน่นะครับ เพิ่นสิใส่ตะข่ายปลูกแตงนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่ง นะครับว่าแตงปลูกจาก ลิกนินไฟนั้นนะครับฉีดพ่นลิกนินไฟนั้นจะสวยงาม ส่ำใดนะครับเดี๋ยวตามผมไปเบิ่งนะครับ นะครับมาฮอดแล้วนะครับสวนเสรีนะครับทางอ่างคำขอเฮา นะ เก็บกิจกรรมครับตอนนี้ อัปเดต สวนเพิงนะครับปลูกแตง นะครับปลูกแตง ที่เพิ่นกำลัง กำลังจะ ลงตาข่ายนะครับวิธีการครับ มาพบมาพ้อกันอีกแล้วกับบ่าวออดนะครับคนหนุ่มรุ่นใหม่ไฟแรงเช่นเดิม
สวัสดีครับ
<laughs> นี่ครับกำลังขึง
มาครับซอยกันล่อง ตะไคร้บาดเนี่ย
อ่ากำลังลงตาข่าย ใส่ลวดบ่บ่าวออดเด้
ใส่ลวดครับผม
คันเฮาบ่ใส่ลวดมันเป็นได้ใดก็
หันใส่เสื้อขาดไว้ครับ
ขาดไว้ นี่นะครับวิธีการ
เก็บบ่คันเนอะพอ
อุ
ทำบ่สิ้บเมื่อ
ย
ผ้าขาดครับ
หมักแตงครับพี่น้องครับ ผ่านไปนะครับอาทิตย์ อาทิตย์กว่า ว้าว
ฝนตกชุ่มช่ำ
นะครับวิธีการ เพิ่นก็ละดึงตาข่ายนะครับดึงตาเอ่อดึงลวดนะครับเพื่อที่ใส่ตาข่าย
ร้อนพี่น้องเอ้ย
ตามติดชีวิตนะครับ นี่คือ ผ่านไปสิบสามวัน แตงเฮาเบิ่งเอาครับ ออกใบแล้ว สามใบสี่ใบแล้ว
นี่แหละสิบเอ็ดโมงนี่แหละ
จักมือพอสิบเอ็ดมือบ่ สิบเอ็ดวันเนาะ โอ้นึกว่าสิบสามผมจับผิดด้วยนี่
ปลูก เพราะว่าปลูกก็ที่หาได้ปลูกที่สี่ได้
อ่า แตงสิบเอ็ดมือครับพี่น้องครับ เกษตรกรตัวจริงครับคุณพ่อเสรี
อีก ดีหามือก็สิได้เก็บหน่วยละคิดว่า
นี่
คาดว่าเด่นคิดว่านี่อยู่หั่น
นะครับนี่คือวิธีการนะครับ คือบาออดเพิ่นก็บอกไปแล้วนะครับถ้าหากเข้า ใส่เชือก มันสิขาดเร็วเวลาดึงนะครับ
เสียกบ่ได้นี่ใส่เสียกบ่ได้ละ
ใช้เชือกไม่ได้
นี่แตงนี่ใส่เสียกบ่ได้
เพราะว่ามันดก
มันขาด
<laughs>
บ่ทนสิสิ เอาเสียกมาดามแล้ว
นะครับนี่คือเพิ่นสิใส่
มันได้ บ่ไหวหั่นนะเฮา ตัดเสียกใส่แล้วมัน
ตาข่ายแล้วนะครับลงตาข่าย
ขาดมันบ่คุ้มค่าเฮา ครับ
วิธีการเพิ่นนะครับสำหรับทั้งใต้ทั้งล่างเพิ่นก็ ใส่เชือก เชือกน้อยนะครับ
กำลังสิได้
เชือกเอ็น แต่ว่าข้างเทิงนี่ คือต้องใส่ลวด ลวดก็ต้องเอาลวดรุ่นนี้ นะครับเอารุ่นน้อยก็นี่ก็ขาดปัดครับ นี่คือวิธีการเฮ็ดการทำนะครับ พี่น้องครับพามาชม พามาเบิ่งนะครับ หลายผู้หลายคนนะครับ ยังเฮ็ดบ่ทันได้เป็นครับ ต้องการอยากจะปลูกสำหรับมือใหม่นะครับ แต่งผู้ใดที่ เบิ่งคลิปนี้แล้วก็อยากจะเฮ็ดตามนะครับ อยากจะทำตาม
มาเบิ่งได้ศึกษาได้
ครับวิธีการก็บ่ยากบ่ซ่าเนาะพอเนาะ
ครับ
วิธีการก็ทำอย่างนี้
ธรรมดาเฮานี่ละ
เราเฮ็ดมาหลายสุดแล้วครับนี่ หลายสุดแล้ว นะครับปีนี้ก็เลยตามติดเบิ่งนะครับ ว่าใช้ปุ๋ยน้ำลิกนินไฟของเฮานั่นว่าสิเป็นจังไดครับตั้งแต่ เริ่มหยอดเมล็ดนะครับไปจนกว่าสิได้เก็บหมากเก็บผลนะครับเดี๋ยวผมจะอัปเดต ให้พ่อแม่พี่น้องเฮาเบิ่งตลอดนะครับว่าสวนเสรีของเรานั้น เป็นเกษตรกรที่เฮ็ดจริงทำจริงครับทางอำเภอบ้านม่วง บ้านอ่างคำค้อนะครับทางตำบลบ่อแก้วเฮาพี่ละ นะครับ กับอีพอเฮานะครับเพิ่นเฮ็ดจริงเฮ็ดจัง กับทางบ่าวออดพุ่นละ ปุ่นลูกไส้เพิ่นยิ้มเป้ยเปื่อย <laughs> อารมณ์ดีครับ เกษตรกรนี่อารมณ์ดี
มีความสุขครับเฮ็ดงานให้มีความสุข
มี อ่าทำงานยังไงก็ได้ให้มีความสุขเราอะ
อย่าไปซีเรียสไว้กับพักครับผม
อ่า เป็นของเจ้าของเองเหนื่อยก็พัก
ไหว
หนักก็วาง
ไหว
<laughs> โอ้ นี่สุดยอดเลยครับ
ตื่นเต้นครับออกกล้องมือไหวสั่น
อืม
ผลมันเมินเลยเนาะ
ต้องตอกหลักครับ ตอกหลักปักหลักให้แน่น
กันล่ม
เนี่ยเพื่อที่จะได้ขึงลวด นี่ครับ ปักหลักให้แน่นเลยนะครับปักหลักให้แน่น ตัวที่เราจะได้ดึงลวดตัวนี้ ดึงลวดนี้มามัดนะครับมัดให้แน่นๆเลย นี่
ใส่ตะไคร้ซะก่อน
ใส่ตะไคร้ให้ก่อนนะครับอันดับแรกเอามาเบิ่งวิธีการ ชัดๆ
สอดใส่เข้าไป
อืม นี่เอาด่างเขียวเอาด่างตะไคร้มาแล้วนะครับ ใส่แล้วก็มามัด
พันไว้กะพันไว้ให้มันอยู่นะครับ
มัดให้มันแน่นๆเลยเนาะ
บ่ให้มันดึงกันล่ม
ทำให้มันแน่นๆเลย
การมีล่มไม่ออกมากเป็น เสียหายของเฮาเนี่ยแหละ
คาดว่าปีนี้
ปีนี้
จะได้ ประมาณจักแสนอยู่ดอกเนาะปีนี้ออกบักแตงไร่หนึ่งได้เงินแสน
คิดว่าครับ
คู่ปีนี้ก็ได้อยู่เด้ เนาะแต่ว่าบางอย่างเนี่ยมันติดโควิดแม่นบ่บ่วัด
ก็ตาม ราคาตลาดครับ
ติด ติดโควิดนี่วะ
ราคาดีก็
บ่ติดโควิดนี่วะ
เอ้ยราคาบดีก็เกือบถึง
บ่ติดโควิดนี่
นี่ครับ
โอ้เสียดายเลยล่ะหมดแล้วโควิด ของมันเป็นสุดเนาะ
สุดยอดครับพี่น้องครับ
มากระดกพร้อมในว่างานว่า
พามาเบิ่งครับชีวิตตามติดชีวิตจริง ของพี่น้องชาวเกษตรกร ผู้ใดต้องการอยากจะปลูกแตงนะครับ สำหรับคนเบิ่งคลิปนี้แล้วว่าอยากจะเฮ็ดเบิ่งเด้แตงเฮ็ดจังไดลองทำลองเฮ็ดเบิ่งก่อนหน้าเนี่ย ศึกษาได้นะครับจากคลิปนี้นะครับวิธีการแรกก็ คือจังซี่ละนี่เห็นเบิ่ง เริ่มต้นจากหยอดเมล็ดก่อนนะครับ ผ้ายางปู ผ้ายางปูนี่ เพื่อที่จะบ่ให้หญ้าเกิดแม่นบ่พอ ป้องกันหญ้า หญ้าเกิด
ก็เกิดรักษาความชุ่มชื้นพร้อมเลย
แล้วประมาณนี้นะครับ การปลูกแตง หยอดเมล็ดแล้วก็ปักลักครับซักลักดีครับ ลักเฮาก็ใส่เป็นแง้มนะครับเป็นงาม บากหัว นะครับซักลงให้แน่นเลย นะครับวิธีการปักหลัก ไปจนสุดนะครับเฮามีเนื้อที่หลายไปได้กับใส่จนสุดเลย ปักไว้ไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับปักหลักไว้เป็นที่เรียบร้อยก็จะได้ใส่ตาข่ายนะครับนั่นคือวิธีการ ของการปลูกแตงนะครับ
ก็ทยอยใส่ครับ บ่ให้แล้วมือเดียวแล้วครับเมื่อย
เฮ็ดไป พึ่งพาตัวเองไปเรื่อยๆ เก็บเล็กผสมน้อยครับการเกษตรเหนื่อยก็พักนะครับหนักก็วาง ว่างยังไงล่ะบ้าอดขาหากว่างว่างกันนอนเว้นบ่ นั่น <laughs> บ่ยาก จักหน่อย การซักลักเพิ่นนะครับลัก ต้องให้ตรงกันลิ้วเลยนะครับ ตรงกัน ตรงตรงกันเป๊ะเลย แตงหนึ่งไร่นี่ คันเฮ็ดดีๆนะครับได้เงินแสนแน่นอนนะครับ ถ้าหาก การตลาดราคาดีนะครับมันก็อยู่กับราคา อยู่กับราคาว่าจะดีไหมนะครับตลาด แต่ละปีบ่คือเก่านะครับ ถ้าหากเศรษฐกิจจังซี่นี่ผมว่า มันก็ ต้องดูกลไกการตลาดอีกครั้งหนึ่ง นะครับพามาเลาะมาเยี่ยมมาชม วิธีการซักลักใส่ข้างใส่ตะไคร่นะครับมื้อนี้ สำหรับพี่น้องเกษตรกรนะครับท่านใด นะที่ เขามาเบิ่งนะครับคลิปนี้แล้วศึกษาเบิ่ง บ่ยากนะครับว่าการเฮ็ดเกษตรนะครับ การปลูกแตงหรือว่าปลูกพืชต่างๆเฮาก็ต้องใส่ใจดูแลนะครับ ใส่ใจดูแล นะครับวิธีการ ว่าเฮาต้องหมั่นตรวจสอบเบิ่งนะครับ ว่าเฮาปลูกพืชไปแล้ว เฮาสิเฮ็ดจังใดสิให้มันงามนะครับ ใส่ปุ๋ย รดน้ำพรวนดิน แต่ว่าเพิ่นใส่อยู่ในระบบนี้นะครับระบบ น้ำหยด ครับเพิ่นใส่สายยางน้ำหยดไว้ นะทางสวนเสรีเพิ่นเฮ็ด แบบวิธีการสบายๆเลยนะครับ หนึ่งไร่ก็สามารถที่จะตอบโจทย์ได้นะครับ แต่ละปีนี่เพิ่นทำเงินบ่หน่อยเนาะ สำหรับสวนเสรีเฮานะครับอัปเดตสู่พ่อแม่พี่น้องเฮาชม เฮาเบิ่งนะครับ สำหรับพี่น้องเฮาต้องการอยากจะปลูก สนใจอยากจะปลูกทดลองเบิ่งนะครับจากงานหนึ่งอย่างสินะครับ เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ น่าสิเฮ็ดเป็นนะครับ วิธีการต่างๆผมพามาเลาะมาชมนะครับ พามาเลาะมาชม อัปเดต ในช่วงเช้านี้นะครับ หวังว่าคงเป็นประโยชน์นะครับสำหรับพี่น้องชาวเกษตรกรทุกๆท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องไปซะก่อนนะครับอย่าลืมกดติดตามนำแน่เด้อนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปหน้าพบพ้อกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ไปซะก่อนสวัสดีครับ